นิมิตของหลวงตา เรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับนิมิตที่หลวงตาผนึก สิริมังคโล ท่านได้เมตตาเล่าให้พระอาจารย์พลศรี มหาปัญโย แห่งวัดป่าขวาวสินลิน จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นพระอุปถากใกล้ชิดฟังในวาระต่างๆกัน ซึ่งไม่ได้เรียงตามลำดับเวลา นอกเหนือจากนิมิตที่ได้กล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ ดวงแก้ว หลวงตานิมิตเห็นดวงแก้วใสสว่าง คล้ายตะเกียง อยู่ตรงกลางอกของท่าน ท่านเมตตาเล่าให้ฟังว่า ด้านหนึ่งของดวงแก้วนั้นใสสะอาด อีกด้านหนึ่งเป็นเงาสลัวสลัว ท่านพิจารณาแล้วทราบว่า ดวงจิตของท่านในขณะนั้นยังไม่ถึงความบริสุทธิ์อย่างเต็มที่ ต่อมาท่านจึงได้ปฏิบัติความเพียรอย่างไม่ลดละ ตอไม้ หลวงตานิมิตเห็นว่ามีตอไม้ผุดขึ้นมาตรงเบื้องหน้าของท่าน แล้วท่านขอพิจารณาดูไปเรื่อยๆ ตอไม้นั้นมันก็หมุนจนหมุนติ้วๆ ในที่สุด ตอไม้นั้นก็สลายหายไปต่อหน้าต่อตาของท่าน ต่อมาเมื่อท่านนำนิมิตนี้มาพิจารณาดูภายหลังเลยทราบว่า ไม่มีเชื้ออะไรจะเกิดอีกต่อไปแล้ว คนยืนถากต้นไม้ หลวงตาท่านนิมิตเห็นชายคนหนึ่ง ยืนถากต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ ท่านเมตตาอธิบายต่อไปว่า ไม้ที่ถากอยู่เป็นไม้แก่นที่ไม่มีกระพี้ จิตของท่านในขณะนั้นพลันคิดขึ้นมาว่า ไม้ท่อนนี้จะเอาไปทำอะไรก็ได้ จะเอาไปสร้างบ้านสร้างเรือนหรืออะไรก็ได้ทั้งนั้น ชายคนที่กำลังถากไม้อยู่นั้น พลันหันมาพูดกับท่านว่า ท่านจะทำไหมนาแปลงนี้ ถ้าท่านตกลงใจทำ ท่านจะได้ข้าวปีละ20เกวียน นิมิตนี้หลวงตาท่านไม่ได้อธิบายต่อไว้ว่าหมายถึงอะไร พระอาจารย์พลศรีจึงนำมาพิจารณาต่อภายหลัง เห็นว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับอายุของท่าน เพราะในขณะนั้นท่านก็อายุมากแล้วประมาณ70ปีกว่า พิจารณาไปแล้วคิดว่า อายุสังขารของท่านคงจะอยู่ต่อได้อีกประมาณ20ปี หลังจากที่ท่านละขันไปแล้ว มานับดูก็เป็นจริงอย่างที่พระอาจารย์พลศรีคิดไว้ เห็นตัวเองตาย ในขณะนั้นหลวงตาได้เดินทางไปกราบนมัสการพระอาจารย์คืน ปสันโน วัดบวรสังฆาราม หรือวัดหน้าเรือนจำจังหวัดสุรินทร์ ท่านได้กราบเรียนพระอาจารย์คืนว่า กระผมมาขออยู่ปฏิบัติธรรมกับท่านด้วย ขอให้ท่านช่วยเมตตาดูแลกระผมให้เต็มที่ เพราะตัวกระผมยังมีกิเลสอยู่มาก จากนั้นท่านก็กราบลาพระอาจารย์คืน เพื่อขอตัวกลับไปยังที่พัก ท่านเมตตาเล่าว่า เมื่อท่านได้ปวารณาตัวเช่นนั้นไปแล้ว ท่านก็ไม่กล้าพักจำวัด ในคืนนั้นท่านได้เดินจงกรมอยู่เป็นเวลานาน จนกระทั่งท่านมีอาการอึดอัดแน่นหน้าท้อง คล้ายกับว่าจะตายเสียให้ได้ ท่านจึงออกจากทางเดินจงกรมกลับเข้าที่พัก แล้วนอนตะแคงขวา พร้อมทั้งพิจารณาดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านอีกต่อไป เมื่อจิตของท่านสงบรวมลงแล้วท่านเล่าว่า ทันใดนั้นจิตของท่านสลัดออกจากร่างกายนั้นไปทันที จิตอยู่ห่างออกไปสักวาหนึ่ง จากจิตนั้นจิตของท่านกลับมองเห็นว่า ร่างกายอยู่ส่วนร่างกาย วิญญาณอยู่ส่วนวิญญาณ จิตอยู่ส่วนจิต จิตดวงนี้ไม่มีตัวไม่มีตน ไม่มีรูปไม่มีร่าง ขณะนั้นจิตของท่านคิดว่า นี่เราตายเสียแล้วหรือ เรามาตายโดยไม่มีใครรู้เห็น น่าทุเรศยิ่งนัก จิตของท่านก็ได้แต่ร้องไห้แต่เพียงผู้เดียว พอได้สติอีกครั้ง จิตของท่านก็คิดได้ว่า อ๋อ คนเราตายแล้วก็เป็นอย่างนี้นี่เอง จึงหยุดร้องไห้ และถอนออกจากนิมิตนั้นมา ท่านจึงได้ทราบว่า คนเราเวลาตายแล้วเป็นอย่างนี้นี่แหละหนอ การที่จิตออกจากร่างไปแล้วนั้น ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาที ความตายจึงเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวสำหรับท่านอีกต่อไป จะเห็นได้ว่าเมื่อตายแล้ว จิตกับร่างกายนี้ก็เป็นสิ่งที่แยกออกจากกันอย่างเด็ดขาด จิตจะไปเกิดในภพภูมิใหม่ตามบุญบาปที่ตนได้สะสมมาไว้ ในขณะที่ร่างกายซึ่งเป็นของสมมุตินั้น จะถูกทอดทิ้งไว้เป็นสมบัติของโลก รอเวลาที่จะเน่าเปื่อยผุพังสลายตัวไปเท่านั้น ต่อมาท่านจึงเข้าไปกราบเรียนเรื่องนิมิตนี้ให้แก่หลวงตาคืนฟัง และรอเวลาที่จะเดินทางไปกราบเรียนให้หลวงปู่สุวัตทราบต่อไป ครั้นเมื่อหลวงปู่สุวัตเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้ว หลวงตาได้เข้าไปกราบเรียนให้หลวงปู่สุวัตทราบตามที่ท่านได้ประสบในนิมิต เมื่อหลวงปู่สุวัตได้ฟังดังนั้น จึงได้กล่าวตอบท่านไปว่า ปฏิบัติมาถูกทางแล้วให้ปฏิบัติต่อไป หลวงตาจึงได้ทำความเพียรต่อไปเรื่อยๆ ร่างผุดจากพื้นดิน นิมิตในวาระนี้เกิดขึ้นในภายหลังไม่นานนักจากนิมิตที่ท่านเห็นตัวเองตาย ในครั้งนี้หลวงตาท่านนิมิตเห็นร่างที่ดำเหมือนตอตะโก ผุดขึ้นจากพื้นดิน เมื่อท่านพิจารณาภาพที่เกิดขึ้นก็ทราบในจิตทันทีว่า ร่างที่ผุดขึ้นนี้ก็คือจิตของท่านเองซึ่งพ้นจากนรกได้ และปิดอบายภูมิได้แล้ว ท่านรำพึงต่อว่า โอ้ตัวเราหลงผิดคิดว่าพ้นนรกมาได้ตั้งนานแล้วไม่รู้เลย คิดว่าแค่บวชเป็นพระแล้วจะไม่ตกนรก แต่นี้ต่อไปจิตของเราจะไม่มีวันตกนรกอีกแล้ว ซึ่งในช่วงเวลาต่อมาหลวงตาท่านได้เดินทางไปกราบนมัสการหลวงปู่ล่าเขมปัตโต พ.ศ. 2454 ถึง 2539 สิริรวมอายุ 86 ปี วัดบรรพตคีรี ภูจ้อก้อ จังหวัดมุกดาหาร หลวงปู่ล่าท่านได้เมตตาเทศเรื่องภูมิธรรมของพระโสดาบันให้หลวงตาฟัง พร้อมกับกำชับคณะญาติโยมที่ติดตามหลวงตามาในครั้งนี้ด้วยว่า อย่าไปถามเลขถามหวยกับท่านนะท่านไม่รู้อะไรหรอก เพื่อเป็นการปรามไม่ให้ญาติโยมมาขอเลขขอหวยกับหลวงตา